องค์มารดา ลูกไหวขอพรองค์รัศมีเทวี ลูกมาขอพรองค์รัศมีเทวี
แม่จ๋า
บูชาไฟถวายมารดา ถวายสุรสวดี ขอพระพรบารมี สุรัตวดีเทวีเมจา สุรัตวดีเทวีเมจา ลูกบูชาศิวราชา ลูกบูชาองค์พระนารายณ์ลูกบูชาวอนวายพออยู่ที่ไหนพระพิฆเนศบิดา ถวายที่ศูนย์ขอพรบิดา วอนวอนวอนแม่เจ้ามารดา ลูกวันทาบารมี วอนวอนวอนมหาราณี องค์แม่เทวีวันนี้บูชา องค์พระบิดาลูกนี้วันละทา ลูกนึกมาขอพระพรถวายตรีศูลพ่อจ๋า ขอพรศิวราชา ศิวะโอจำเปนาครา โอมศิวะโอจำเปนาครา โอมศิวะโอ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ หริโอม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 บูชา กราบวรธา องค์พระบิดาโยธินา ลูกจึงมาบูชา บูชาไฟบูชาไฟถวายองค์บิดา บูชาไฟแม่จ๋า ถวายพระมารดาถวายพระมารดา โอ้ ถวายตรีสูถวายตรีสูเทพบุตรวันทา พึ่งบุญญา ขอพระบารมี อกมากราบวันทา แม่มาเชิญแม่มาสุรา วดี เจ้าแม่กาลี บารมีบูชาบารมีบูชา เจ้าแม่จ้าเจ้าแม่จ้าแม่มหาการีแม่ศิวรันดาเสด็จลงมาด้วยผ้าพลกรวิวรมารดาวันนี้บูชาถือตีศูนย์ลงมาบูชากาลีพระแม่เทวีแพงฤทธิ์สยบมารอวตารลงมาเป็นองค์กาลีว่ากาลีมาแม่กาลีมาแม่กาลีมาเจ้าแม่กาลีเสด็จลงมากาลีมาบัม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 ดูราคา กาลีเทวีอาริโอ เจ้าแม่จ้า เจ้าแม่จ้าแม่ลลิตาเทวีแม่อมพิกาเทวีแม่สุนทราราณีหลวงรอบูชามารีอมานเทวีลูกาวรธาแม่เขมาปารวตรีแม่ทุกราคามหากาลีวันนี้เชิญมาหลวงน้อบูชาบูชาไฟมารดาถวายตีสูมารดาวาการีมาวาการีมาแม่การีมาเจ้าแม่กาลีเสด็จลงมากาลีมาบัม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 ดูราคา กาลีกาลี บูชามหากาการีบูชามหาเทวีเจ้า เซียว อาลี อาลี กาลิมากาลิมากา ลิโอ โอ สตรีโอ โอมสตรีโอมโอม สตรี สันติ สันติโอม ขอบพระทัยในสายานองค์พระมารดาเทวีแล้วก็องค์พระบิดาที่ ถวายตีศูนย์ระบำเทพวุฒิแล้วก็พร้อมทั้ง อรตีบูชาไฟหรือว่าระบำโหรตะนะฮะรับของชำร่วยนะครับรับของชำร่วยด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้ หมอเอได้ประกอบพิธีเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
เรามีศรัทธาบัญชาศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นคุณสมบัติของเหล่าประสบประชานิกรชาวไทยบนผืนแผ่นดินสยาม เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่าหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระองค์ผู้ทรงเสด็จสู่สวงสวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอเป็นข้ารองพระบาทพระองค์ทุกชาติไปและเนื่องในเดือนมหามงคลสิบสองสิงหามหาราชินีขอถวายพระพรชัยมงคลแก่พระบรมราชินีนาถขอถวายพระพรชัยมงคลแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรพยเทพวรยางกูลรัชกาลที่สิบขอพระองค์ทรงพระเจริญ พินแคนวันชัยบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี วรพุทธเจ้า เอามาโนและศีรกา โนพระภูมิบาทบุญญาดิเร เอกบรมบาจากิล พระสยามมิลพระโยสยิงโยง เย็นศีลาเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขละสารขอบันดาลพระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัย ดูจะถวายชัย ชัยโย เด็กกล่าวเด็กกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าสังขารกายทรง ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระ เจริญ เอเมนาสการเรนะพุทธังอภิปูชยา มา อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามา พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาทังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กระดาปีผ้า เทพบันเทิงศิลป์บรรเลงเพลงวา สิ่งซึ่งข้าพระเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่ ทั้งสองโหราขึ้นให้เป็นสมมุติแห่งพราหมณ์ ประกอบกิจพิธีการ บวงสรวงสมโภชพระใบสีในช่วง บ่ายสี่โมงเย็นนี้ จะได้ขอศีลขอพรขออนุญาตขอบารมี ข้าพเจ้าหมอเอนารายณ์หน้าหวานสะพานใหม่ และคุณหมอธนากรพรพระการ ที่ร่วมกัน ประกอบพิธีการ ข้าแต่ท่านพระภูมิเจ้าที่ เจ้ากุมภารีแม่นางพระธรณี ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดังสถานที่โรงเรียนเคหะทุ่งสองห้อง ขอจงได้โปรดรับรู้เสด็จมาอนุโมทนาอำนวยอวยพรชัย ให้พิธีการบวงสรวงสมโภชพระบายศรีในพระตำหนักขององค์บรมครูพ่อปู่ฤาษีตาไฟ จงบังเกิดซึ่งความศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสำฤทธิ์ผลนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองแก่ท่านเจ้าภาพและคณะศิษยาสานุศิษย์ร่างทรงองค์เทพอคันตุกะที่มาร่วมงานทุกท่านทุกคนเทิน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณบัดนี้ข้าพระเจ้าจะขอน้อมกราบนมัสการพระนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรโร ธขอเชิญเทพพระยดาเจ้าทุกพระองค์ทรงเปรมปรีประโม ทมโนสารจำนงแห่งองค์พระบรมมหากษัตริย์พระขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทั้งขออัญ เชิญ ปวงท่านเท้าไทยเทเว ทั่วทั้งขอบเขตในจักรวาล พระเรตวานะเม ตังสเมตาพระทาน ตา อา วิขิต ตจิต ตา ปริตตัง พนาน ตุ สัก เค กา เม จโรเป คิริสิ คราตติ จันตริเค วิมา เน ทีเประเท จะคา เม ตารุวนัง ขหะ เน เคหะวัตุมมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ชราธรา วิงสเม ยักขคันทัพพนา คา ติทันตาจันติเก ยัง มูนิวะ ระวัง จะนาง สาธุ เมสุนัน ตุ ธรรมัง สวรรณ กา โล อายามพทาน ตาธรรม สวรรณกา โล อายามประทาน ตา ธรรม สวรรณ กา โล อายมประทาน ทา ครั้นได้เวลามหาเอ เร หัวลาจะเบิก เบิดใบสี บายสี่ห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นงามตาสง่า ดี ได้เลิกเปิดพิธีปีพาดบรรเลงเพลงสาธุ การ โฮ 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 โฮ